สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงมาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ มีจำนวนมากและก็คล้ายๆกันหมดนั่นก็คือ ทุเรียนอยู่ในระยะดอกบานแล้วก็เกิดสภาวะการแตกใบอ่อน พี่น้องเกษตรกรครับอันนี้จะเป็นคำถามรวมรวมแต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นก็คือว่าแล้วเราจะต้องจัดการอย่างไร ไม่มีใครตอบได้ครับเรื่องนี้อ้าวถ้าตอบไม่ได้แล้วจะมานำเสนอสาระอย่างไรผมจึงต้องนำมาเป็นประเด็นให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจก่อนว่า ในประเด็นคำว่าทุเรียนกำลังบานเราจะต้องกลับไปประเมินว่าทุเรียนเหล่านี้เขาบานอยู่ในระดับใดบานเสร็จไปแล้ว หนึ่งรุ่น อยู่ในระยะหางแย้ไหมหรือว่า เป็นรุ่นใหญ่ที่ผ่านการบานมาแล้วส่วนหนึ่ง บานกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ในส่วนของประการที่สอง คำว่าแตกใบอ่อน นั่นหมายความว่ายอดเพิ่งขยับหางปลาเพิ่งขยับหรือว่า ในส่วนของหางปลาที่ขยับออกมานั้นเป็นยอดแดงหมดทั้งทรงพุ่มหรือเป็นบางส่วน ในขณะเดียวกัน ในปริมาณของการแตกใบอ่อนนั้นเราก็ต้องไปประเมินอีกครับว่ามันแตกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งของทรงพุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหรือทั้งทรงพุ่ม เพราะอะไรเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้มันมีผลต่อ ส่วนของการวางแผนในการจัดการ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความรู้ทางวิชาการและเทคนิคในการจัดการ ก่อนอื่นเราต้องย้อนกลับไปครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นทุกปี แล้วทำไมมันถึงแตกใบอ่อนคำตอบก็คือ เราต้องย้อนกลับไปครับว่าทุเรียน ที่จะออกดอกได้นั้นเขาต้องเป็นภาวะใบแก่ ใบแก่เหล่านั้นถ้าเป็นกลุ่มผู้ทำสาร อาจจะเป็นอายุสองเดือนเศษ แต่ถ้าเป็นกลุ่มธรรมชาติก็จะเป็นอายุสามเดือน ในอายุสามเดือนนั้นกว่าดอกจะเจริญเติบโตกว่าจะบานก็ใช้เวลาประมาณหกสิบวัน โดยสรุปก็คืออายุของใบของเขานั้นได้แล้วพอดีที่จะต้องแตกใบอ่อน ประการต่อมา ในเหตุผลที่สองก็คือสภาพดินฟ้าอากาศเราจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าในส่วนของเวลานี้ความชื้นสูงมากจากอิทธิพลของลมฝ่ายใต้ซึ่งเข้ามาตั้งแต่กลางเดือนหรือต้นเดือนมกราคมกลางเดือนมกราคมก็ค่อนข้างจะรุนแรงเราจะเห็นภาพครับหมอกลงน้ำค้างแรงความชื้นสูง นี่คือเหตุผลที่สองคือสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยเมื่อความชื้นสูงเขาก็ย่อมมีการ เพิ่มระดับของฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid ประการที่สามครับในส่วนของกระบวนการจัดการจากที่พี่น้องเกษตรกรบังคับ ควบคุมปริมาณน้ำทำให้เขาออกดอกดอกเสร็จเราก็เพิ่มน้ำเพิ่มความสมบูรณ์เข้ามาจนกระทั่งมาถึงดอกบานพอดอกบานนั่นหมายความว่า ระบบของ การเจริญเติบโตของเขานั้นรับรู้แล้วว่าเขาจะต้องแบกภาระผลผลิตทุเรียน อีกจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้อง จัดการก็คือเพื่อความอยู่รอดเพื่อการดำรงไว้ซึ่งการขยายพันธุ์ ก็ต้องเลี้ยงผลทุเรียนให้จนกระทั่ง สุกแก่แล้วเม็ดก็จะไปสามารถที่จะงอกได้ดังนั้นเขาจึงจำเป็นที่จะต้องมีคำสั่งในการสร้างใบ นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงแตกใบอ่อน ถ้าเราย้อนกลับไปในส่วนของการวางแผนที่ผมเคยอธิบายไว้ว่าเมื่อทุเรียนออกดอกเราก็ต้องรีบสร้างใบ จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรครับแต่พอมาถึงช่วงนี้ ใบเหล่านั้นก็จะเป็นใบพื้นฐานพอทุเรียนช่วงดอกบานเสร็จหรือหางแย้ไหม ก็จะแตกใบอ่อนอีก คำถามตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมองประเด็นให้ความสำคัญกับใบอ่อน ผมจึงต้องอธิบายว่ามันเป็นพฤติกรรม ของทุเรียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับมาประเมินครับว่าในส่วนของใบอ่อนที่แตกออกมานั้นอยู่ในปริมาณระดับใด คือในส่วนของลักษณะของการเคลื่อนของยอด ดอกบานเราทราบดีครับว่าในช่วงดอกบานเนี่ยเราก็จะมีระบบการควบคุมปริมาณน้ำให้กระบวนการผสมเกสรเขาเป็นไปให้เน้นตรงนี้เป็นหลัก ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องเข้าใจว่า ในส่วนของใบอ่อนที่ขยับกับดอกที่บานส่วนใหญ่แล้วในโลกของสื่อโซเชียลหรือพี่น้องเกษตรกรจะให้น้ำหนักความสำคัญว่ามันเป็นอันตราย ตอก ดอกจะไม่ติด ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ในส่วนของใบที่กำลังขยับก็ยังไม่ได้เป็นคำตอบว่าเขาจะแตกใบอ่อนหรือไม่ แต่มันเป็นพฤติกรรมที่บอกให้รู้แล้วว่าเขากำลังจะแตกใบอ่อนละ ดังนั้นในส่วนของเอ่อกรณีดอกบานหรือหางแย้เนี่ยมันจะต้องลงมาดูว่าณเวลาตรงนี้เราควบคุมปริมาณน้ำได้ดีเพียงใด ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณน้ำได้ในระยะดอกบานหรือในระยะหางแย้ซึ่งก็จะเป็นระดับปริมาณน้ำเท่ากันมีผลต่อการเดินของใบอ่อน ผมเคยนำเรียนแล้วว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเคยเกิดขึ้น แล้วก็ใบอ่อนเหล่านี้เนี่ย เจ็ดวันก็แล้วสิบวันก็แล้วยังไม่ได้ขยับอะไรเลยคันพอผ่านไปกลายเป็นใบเขียวละ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเหตุผลตรงนี้มาจากอะไรก็มาจากกลไกที่เรามีระบบของการจัดการน้ำเพื่อที่จะให้กระบวนการผสมเกสรติดดีที่สุด นี่คือสิ่งสำคัญลำดับที่หนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ในส่วนที่สอง พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่จะมีแต่ความกังวล ใบอ่อนตรงนี้จะทำให้ทุเรียนไม่ติด ก็จะเป็นคำถามว่าแล้วเราจะจัดการอย่างไร คำแนะนำส่วนใหญ่ครับก็คือ หรือคุม ซึ่งในมุมมองหรือในแนวคิดของผมเอง ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับในแนวทางนี้ เราไม่ทำอะไรเลยซะยังจะดีกว่า ดีกว่าอะไรดีกว่าท่านไปจัดการเอาปัจจัยบางอย่างไปกดไปคุมไว้เพื่อให้เขาชะลอตัว เรื่องนี้ ลองฟังดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปพิจารณา ถ้าทุเรียนเขาจะแตกใบอ่อน พี่น้องเกษตรกรครับต่อให้ท่านกดหรือท่านจะคุมกี่ครั้งก็แล้วแต่ ท่านไม่สามารถที่จะชนะใบอ่อนได้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับ วันนี้เราคุมอยู่ได้เจ็ดวัน ในอีกเจ็ดวันข้างหน้าใบอ่อนเขาก็จะเดินต่อ ใบอ่อนเขาจะเดินตลอดเพราะฉะนั้นเมื่อเราอั้นไปอั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงณเวลาหนึ่ง เช่นในระยะไข่ไก่ น้ำก็ต้องเร่ง ปัจจัยก็ต้องให้ความชื้นก็สนับสนุนมันจะกลายเป็นการทะลักทะลวงของใบอ่อนอย่างรุนแรงเมื่อเกิดการแตกใบอ่อนรุนแรงย่อมมีผลต่อการหลุดร่วงคือการแข่งแย่งพลังงานกันระหว่างผลกับใบ ดังนั้นถ้าสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะลองพิจารณาดูคืออะไรก็ตามครับถ้าเขาเปลี่ยนแปลงแบบเป็นไปตามธรรมชาติของเขาคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเช่นเขาแตกใบอ่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เขาแตกไปเขาอยากจะแตกก็ให้เขาแตกไปแต่เราไม่ส่ง คำว่าส่งก็คือการใช้ปัจจัยไปสนับสนุนให้ใบอ่อนแตกให้เร็วแตกให้มากเราจะไม่ทำเพียงแต่เราจะให้ปัจจัยบำรุงต่อไป ให้เขามีอาหารกินมีพลังงานที่เพียงพอเขาอยากจะแตกก็ให้เขาแตกไป ถ้าจะพูดภาษาง่ายๆก็คือปัจจัยในเชิงบำรุงให้ใบเขา ได้รับพลังงานแล้วแก่เร็ว ประเด็นจะเป็นด้านของเทคนิคในการจัดการแล้วครับในช่วงนี้ หมายความว่า ตัวปุ๋ย กรณีของปุ๋ยนั้นเราทราบดีแล้วว่าเราจะให้พลังงานเข้าไปที่ใบ ปุ๋ยนั้นเราก็เลือกได้ครับก็คือเลือกเอาในส่วนของปริมาณปุ๋ยที่มีไนโตรเจนต่ำจะเป็น ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ หก สามสิบสอง สามสิบห้า หรือ เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ คือในสูตรปุ๋ยในสัดส่วนนี้ระหว่าง หนึ่งต่อสาม ต่อสาม ประมาณนี้ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะไปเพิ่ม ธาตุอาหารหลักเข้าไปแต่เราไม่ต้องการให้เกิดการแตกใบอ่อนมากเราก็ลดปริมาณไนโตรเจนลง สารสกัดจากสาหร่ายเราก็จะหยุดการใช้ นะครับเราก็จะไม่ได้ใช้ ในส่วนของตัวธาตุอาหารเสริมครบสูตรเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมอะไรเหล่านี้เราก็ใช้สูตรรวม ในสูตรรวมเหล่านี้ท่านอาจจะเลือกสูตรที่มีแมกนีเซียมสูง มีเหล็กสูงมีแมกนีเซียมสูงอย่างเช่นอะคูวาส หรือจะในกลุ่มเทรสต่างๆแล้วเราเพิ่มแมกนีเซียมเข้าไปเพราะท่านทราบดีว่าแมกนีเซียมจะไปช่วยตัวกลางให้ทำหน้าที่ให้ยอดแก่เร็วทำให้ ไปเสริมการทำงานของโพแทสเซียมทำให้ใบแก่เร็ว ในส่วนของตัวต่อมาที่เราจะเพิ่มได้อย่างเช่นตัวเมวิฟอร์ดคลอไรด์ พิริมิฟอร์ดคลอไรด์ซึ่งเราใช้ได้อยู่แล้วแต่เราจะใช้ในอัตราปกติ ก็หมายความว่าเขาแนะนำห้าสิบซีซีเราก็ใช้แค่ห้าสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร หรือหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเราก็ใช้อัตรานี้ไม่ต้องเพิ่มเป็นอัตราสูงสุดที่เติมเข้าไปตามกระแสพี่น้องเกษตรกรที่จะใช้กันอยู่ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่จะมีคุณสมบัติได้ก็อย่างเช่นตัวพรีสามสองสาม ก็จะมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนไนโตรเจนหรือท่านเอาจะเลือกเอาที่เราใช้กันอยู่นั่นก็คือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ในอดีตปัจจุบันชื่อซุปเปอร์ดีแต่ว่าก็จะเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะครับเพราะว่ามันมีระเบียบใหม่ในการตั้งชื่ออันนี้ราชการก็เข้ามาจัดการในเรื่องนี้อยู่ต่อไปไอ้คำว่าดีไอ้ซุปเปอร์ไอ้ plus อะไรพวกนี้จะไม่มีใช้ละ มันเป็นเรื่องของกฎหมายระเบียนฉลากยา เราก็จะใช้ปัจจัยในกลุ่มเหล่านี้ ให้ไปที่ใบเพื่อให้ใบนั้นได้รับพลังงาน กรณีที่ท่านถามเหมือนกันครับว่าแล้วกรณีน้ำตาลทางด่วน อาจจะเป็นสูตรสำเร็จครับคือน้ำตาลทางด่วนบวกกับสารเร่ง ใบแก่อันนี้เราก็ใช้ได้อันนี้เป็นการเติมพลังงาน เพื่อไม่ให้เกิดการแข่งขัน ในส่วนของใบ เราก็จะจัดการประมาณนี้ แต่พี่น้องเกษตรกรต้องเป็นผู้ที่เข้าไปสังเกตนะครับว่า ใบ ของทุเรียนนั้น ในช่วงที่เขาเริ่มขยับ หางปลาเคลื่อนออกมาอาจจะดูว่าเร็วแต่หลังจากนั้นเขาจะหยุดนิ่งหรือเขาเคลื่อนตัวต่อ ถ้าเขาหยุดนิ่งก็แสดงว่า ในระหว่างนี้เนี่ย ผลอ่อนดอกการคุมน้ำเราได้ผล ใบอ่อนเขาก็จะ หยุดนิ่ง ถ้าหยุดนิ่งแล้ว เขาจะเป็นอย่างไร อีกยี่สิบวันครับเขาจะเคลื่อนตัวต่อ เขาจะเคลื่อนตัวออกมาใหม่ แต่ในการเคลื่อนตัวออกมาใหม่อีกยี่สิบวันนั้นเขาจะเพิ่มปริมาณขึ้นมาอีกดังนั้นผมจึงอยากจะนำเรียนนะครับว่า มันจะมีเหตุการณ์ขึ้นมาสองเหตุการณ์ในระหว่างที่หางปลาขยับ หางปลาขยับออกมาเป็นยอดแดงเสร็จแล้วเขียวเลย อีกหนึ่งสัปดาห์เปลี่ยนเป็นสีเขียว เราก็ใช้ปัจจัยบำรุงไปครับ การที่เราใช้ปัจจัยบำรุงนั้นเราต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ไปจัดการในใบอ่อนนะครับแต่เราไปเติมพลังงานให้กับใบเก่า เพื่อให้เขามีพลังงานเพียงพอที่จะเลี้ยงผลก็ได้เลี้ยงใบก็ได้ ทีนี้ ประการต่อมาถ้าเราสังเกตแล้วว่ายอดเนี่ยมันพุ่งออกมาเร็วมาก ยอดหางตาขยับแล้วพุ่งออกมาทีเดียวห้าใบยอดยาวเลยนั่นหมายความว่า สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องพบปัญหาใหญ่ก็คือ เป็นการใช้พลังงานอย่างรุนแรง ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการก็เราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพี้ยแป้ง โน่นก็เพี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า ยี่สิบ ปีไฮพาวเวอร์ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด เร่งการแตกใบอ่อนทำให้แตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมออย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
มีทอ นิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิก สิบปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
เราฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับ เพราะฉะนั้นในหลักการสำคัญในเวลานี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมองก็คือ เป็นระยะดอกบาน ระยะหางแย้ไหมระยะผลอ่อน ให้เข้าใจว่าเขายังไม่ได้ใช้พลังงานอะไรมากมายนักเป็นระยะที่กำลังจะติดผลจะไม่ได้ใช้พลังงานมาก ดังนั้น ในเทคนิคการจัดการนั้นเราก็จะแยกงานออกมาเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือเติมพลังงานให้ไปกับใบ ทีนี้ในการเติมพลังงานเนี่ยจะมีคำถามจากพี่น้องเกษตรกรมากทีเดียวครับหมอทุเรียนแล้วปุ๋ยที่เขาแนะนำกันอย่างเช่นศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่นะครับหรือจะเป็นอ่าสิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกหรือจะเป็นศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก คือถ้าท่านจะต้องการใช้ก็ใช้ได้นะครับแต่จะไม่ได้ใช้ในปริมาณอัตราที่สูง เพราะปุ๋ยลักษณะเหล่านี้เป็นปุ๋ยเชิงเดี่ยว ซึ่งในส่วนของผลกระทบถ้าเราใช้อัตราสูงเนี่ยมันจะมีส่วนที่จะทำให้ใบกระด้าง และทำให้ใบเก่า มีอายุไขลดลงคือแก่เร็วเสื่อมสภาพเร็วเพราะฉะนั้นท่านจะใช้ก็ใช้ได้แต่ใช้ในอัตราต่ำแต่ถ้าถามว่าเราแนะนำอะไรเราก็จะแนะนำปุ๋ยทางใบที่เป็นสูตรทั่วไปนะครับที่เป็นสูตรปกติ ในส่วนของกรณีที่ เรา ต้องการที่จะ เพิ่ม ผลของการควบคุมใบอ่อนให้มากกว่านี้ล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับ มันยังเหลืออีกหนึ่งทางเลือกที่จะให้พี่น้องเกษตรกรนำไปสู่การปฏิบัติ ถ้าในกรณีที่ใบอ่อน ยอดหางปลาเดินแล้วเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วมีความยาวมีปริมาณมากนั่นหมายความว่าระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid สูงมาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำได้ นั่นก็คือการเพิ่ม ตัวเบรก เราทราบดีครับว่าเซลล์จะยาวใบอ่อนจะแตก ยอดจะเดินอย่างรวดเร็วก็เพราะว่า ระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid มันสูงมากในต้นมาจากไหนมาจากน้ำมาจากอากาศความชื้นสูงความร้อนสูงแสงแดดยาวนาน ผมมีงานวิจัยที่เคยทดสอบแล้วก็นำมาใช้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งใช้กันมาอย่างต่อเนื่อง ก็คือให้ท่านสังเกต ยอดที่เดินออกมา เขาเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วแล้วก็มีจำนวนมากปัจจัยที่เราจะนำมาเบรกเขานำมาคุมเขาคุมไม่ได้แล้วเราก็มาเลือกปัจจัยบำรุงบำรุงแล้วยังเอาไม่อยู่ครับ คำว่าไม่อยู่นี่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจว่าในระยะหางแย้ไหมระยะลูกหมากเนี่ยจะไม่ได้มีผลกระทบนักมันจะไปมีผลกระทบต่อไข่ไก่นะครับไข่ไก่ไข่ห่าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการปรับแผนใหม่เลยคือกรณีที่มันมากใบอ่อนมากใบอ่อนเดินเร็วเราก็จะมีการเติมฮอร์โมนตัวสาร ทุเรียนก็คือฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซน เราใช้ที่อัตราสองร้อยห้าสิบซีซีหรือไม่เกินสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรลูบไปที่ใบอ่อนที่กำลังเดินอยู่ตรงนั้นหลายท่านบอกหมอทุเรียน แล้วมันไม่มีผลกระทบเหรอมีครับ อาจจะมีผลกระทบเล็กๆน้อยๆต่อผลอ่อน อันนี้คือผลอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านพ่นคือครั้งเดียว ประเด็นมีพี่น้องเกษตรกรถามว่าละวาง การใช้ปัจจัยเร่งให้ใบแก่ การใช้สาร ทุเรียนหนึ่งครั้ง ผลของการที่จะไปช่วยใบให้ชะลอตัวและแก่เร็วเนี่ย วิธีไหนดีที่สุดผมเรียนเลยครับว่าการให้สารไปหนึ่งครั้ง แล้วใช้ปัจจัยสะสมตามไป จะสามารถที่จะชะลอใบและทำให้ใบออกมาอย่างมีคุณภาพ ใบจะสดใสใบจะแก่เร็วใบจะมีคุณภาพ ดังนั้นผมก็จะสรุปตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าในกรณีที่ใบทะลุทะลวงใบเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วใบมี ยอดที่มีความยาว วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุด ก็คือการไล่สารไปที่ใบอ่อนหนึ่งครั้งแล้วก็ท่านก็จะใช้ปัจจัย เร่งให้ใบแก่ต่อไป ในส่วนของทางใบ จะเป็นลักษณะของการจัดการอย่างนี้ ให้เข้าใจต่อครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าใบเคลื่อนตัวออกมาได้แล้วใบสามารถที่จะกางแล้วสังเคราะห์แสงได้ เราจะหมดปัญหา ในอนาคตเลยว่าทุเรียนเราจะเกิดการหลุดร่วงสลัดผลในระยะไข่ห่านไข่ไก่ไข่ห่าน แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจครับว่าอีก ยี่สิบ วันข้างหน้าเขาจะมีผลกระทบรุนแรงอีก นั่นหมายความว่าถ้าทุเรียนแตกใบอ่อนจำนวนมากในเวลานี้ สิ่งที่เราต้องดำเนินการคือเราต้องเพิ่มปุ๋ยทางดิน อาหารเสริมทางดิน ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสองนะครับ ที เค ซอยหก ที เค ซอยห้า อย่างละลิตรต่อน้ำสองละลิตรราดทางดิน ในส่วนของปุ๋ยเราจะต้องเติมครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ขนเขียว เพราะอะไร เพราะว่าอีก ยี่สิบ วันข้างหน้า ผลก็จะโต ใบก็จะกางเต็มที่ ทั้งหมดจะเกิดการแย่งแข่งขันซึ่งกันและกัน จะเกิดการสลัดผลละลอกที่สอง วิธีการป้องกันไม่ให้สลัดผลตอนใบเพสลาดติดแก่ แล้วผลอยู่ในระยะไข่ห่าน ก็คือการเติมทางดินเข้าไปณวันนี้ ท่านอาจจะถามว่าเอาแล้วเติมลงไปใบมันไม่ทะลุทะลวงเหรอ มันยิ่งแตกใบอ่อนใหญ่สิ พี่น้องเกษตรกรครับ ท่านใส่ปุ๋ยวันนี้อีก ยี่สิบ วันข้างหน้านู่นนะครับ ปุ๋ยถึงจะได้ประโยชน์นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางการจัดการ ส่วนที่ผลอ่อนหางแย้ไหมเราก็จะเน้นการป้องกันการหลุดร่วง สูตรสำเร็จครับ ยูเรียชนิดพ่น สามขีดถึงห้าขีด แคลเซียมเดียวจะเป็นโมฟุตโมโนแคลจะเป็นโฟแมกแคลเซียมโบรอนสี่ร้อยแคลเซียมเดียว นะครับโบรอนเดียว โบรอนเดียวอีกหนึ่งร้อยอะโทนิกหนึ่งร้อยไซฟามิน บี เค อีกหนึ่งร้อยหรือจะเป็นในกลุ่มของสารในกลุ่มของ biostimulant จะเป็นทีโน่หรือจะเป็นปัจจัยต่างๆที่เป็นกลุ่มพลังงานถ้าเป็นพรีสามสองสามคีโตวีก็ยังใช้ได้อยู่คือทั้งหมดเนี่ยมุ่งไปที่ผลอ่อนให้ขั้วเหนียว ส่วนทางใบไล่ให้เขาแก่เร็วก็จะกลายเป็นสูตรสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่ฝากไว้ในท้ายสาระวันนี้ พี่น้องเกษตรกรอย่าเพิ่งไปเร่งกระบวนการตัดแต่งนะครับ การดึงผลไว้ ในปริมาณที่มีอยู่แล้วกับรุ่นพี่แล้วก็จะมีหางแย้ให้ผลเป็นตัวถ่วงใบ ใบเขาจะได้ไม่ชนะผลผลก็ยังอยู่ได้ครบถ้วนครับสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขกันทุกๆท่านสวัสดีครับ